สวัสดีจ้า วันนี้แม่จะมาแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปอะนะคะ นี่แม่เกียมหมดแล้ว ฟักทอง ชะอม ใบนางลัก เห็ด หน่อไม้แม่ต้มใส่หม้อแล้วค่ะ ใส่น้ำยะนางเรียบร้อยแล้วค่ะ อันไหนที่สุกยากแม่จะใส่ก่อนนะคะ แม่จะใส่นี่ ฟักทองลงไป ใส่อะไรที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ตั้งไฟไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาปิดฝากันเนาะ เดี๋ยวแม่เอาฝามาปิดก่อนนะคะ ไม่ต้องให้สุกมาก เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงเนาะ พวกน้ำปลาลงปลาร้าเนาะ ใส่น้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้านี่ต้มสุกแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยแม่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลย พริกแกงตำแล้วนะคะ มีข้าวเหนียวแช่แม่ก็โขลกเรียบร้อยแล้วใส่กระชาย ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริกค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่จะลงรายละเอียดให้นะ แม่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝารอให้เดือดนะคะ เราค่อยมาปรุง เดือดแล้วจ้า เปิดฝาเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะ ว่าเค็มไหม เค็มแล้วนะคะ ซึ่งเค็มจากน้ำปลาร้าที่เราใส่ลงไป เราไม่ต้องเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติเลยจ้า นี่ฟักทองเราสุกแล้ว ใส่เห็ด ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็นไหม ถ้าบางคนไม่กินเผ็ดเราก็จะใส่ลูกโดดนี่นะคะ แม่จะใส่ไปด้วย สองสามเม็ดใส่ชะอมกับใบแมงลักไปเลย มันจะหอมมากเลย หอมใบแมงลักหรือใบอีตู่นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แกงหน่อไม้สด ร้อนๆนะคะ นี่ ง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามช่องแม่อรนี่ หอมใบชะอมใบนางรัก แล้วก็ปลาร้าใครไม่กินชะอมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนี่ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ